สวัสดีค่ะ ใครปวดข้อปวดเข่าฟังทางนี้นะคะ วันนี้มุกมีเคสลูกค้าที่เรียกได้ว่าผลลัพธ์สุดยอดมากๆนะคะ ลูกค้ามีอาการเกี่ยวกับปวดไขข้อปวดเข่าแล้วก็กระดูกเสื่อมมากๆค่ะ แล้วก็ทานตัวผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าดีบูนตัวนี้ตอบโจทย์อย่างเห็นได้ชัดอาการปวดลดลง ลูกค้าอยากแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะค่ะ เดี๋ยวมาฟังจากเสียงผู้ใช้จริงกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ออส
สวัสดีค่ะน้องปุ๊ก
ค่ะ ก็ก่อนทานนะคะพี่ออสมีปัญหาเกี่ยวกับปวดไขข้อเสื่อมตรงไหนบ้างคะ
อ๋อเริ่มแรกเลยนะคะพี่อ้อก็จะมีปัญหาที่ที่ฝ่าเท้าก่อน
ค่ะ
รอบรอบรอบฝ่าเท้าเนี่ยจะปวดมากเลย
อือฮึ
เดินก็แทบไม่ไหวหลังแล้วก็มาจะมาบ่ากับคอตรงนี้นะคะ
อือฮึ เรียกได้ว่าปวดตั้งแต่เท้าเข่าแล้วก็บ่าคือทั้งร่างกายเลยเป็นมานานหรือยังคะ
ใช่ เออเป็นมาปีกว่าๆเกือบสองปี
อื
นะคะ
ม
ซึ่งแบบว่าพี่อ้อลองหลายอย่างแล้วทั้งกินยาก็แล้วแล้วก็เอ่อนวดนวดคลายเส้นก็แล้วมันก็ยังไม่หาย
ค่ะ อืม อืมเห็นว่าพี่ออสบอกว่าเคยมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าเอ่อไปทำชอบทำบุญแล้วก็
อ๋อใช่ใช่เช้าเช้าเนี่ยพี่อ้อยจะใส่บาตรตอนเช้านะคะใส่บาตรเนี่ยเวลารับพรพระก็จะต้องนั่งลงพอนั่งลงเนี่ยเวลาลุกขึ้นเนี่ยจะลุกไม่ได้เลยต้องแบบต้องใช้แบบมือเนี่ยยันตัวเองขึ้นมา
อ่าฮะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ อ๋ออืม
ก็ซึ่งลำบากเป็นทุกวันก็แย่เหมือนกัน
ค่ะแล้วรู้จักผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนได้ยังไงคะ
อ๋อมีเพื่อนแนะนำค่ะเพื่อนเห็นว่าเราลองมาเยอะแล้วแล้วก็ไปนวดมาหลายที่แล้วก็ไม่หายสักทีก็เลยแนะนำว่ามาลองตัวดีบูนดูแล้วก็
อือฮึ ค่ะ อืม
อ่ะจะลองอีกสักตัวก็ไม่เป็นไร
อ่าค่ะแล้วหลังจากที่ทานตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนไปแล้วประมาณกี่กล่องคะที่เห็นผลลัพธ์ชัดเจนว่าอาการปวดลดลง
ค่ะ อ๋อค่ะก็เริ่มแรกเนี่ยก็ทานหนึ่งกล่องแรกเนี่ยก็เริ่มเห็นผลละไอ้ที่ปวดฝ่าเท้ารอบๆเนี่ยก็จะเริ่มหายไป
อื
นะคะแล้วก็พี่ว่าทานต่อเนื่องต่อเนื่องมาอีกสองกล่อง
ม ค่ะ ค่ะ
อาการที่ลามมาที่เข่าที่หลังที่คอเนี่ยโอเคอาการก็หายหมดเลยค่ะ
อือฮึ โอ้โหเรียกได้ว่าผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยนะคะค่ะถ้ามีคะแนนให้ดีบูนนะคะสักสิบคะแนนตอนนี้พี่ออสให้คะแนนดีบูนเท่าไหร่คะ
โอ้ให้เกินสิบเลยค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยนะคะค่ะก็นี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงการันตีจากตัวจริงเสียงจริงนะคะก็เดี๋ยวให้พี่ออสช่วยแนะนำผลิตภัณฑ์ดีบูนให้คนที่มีปัญหา นี้อยู่นะคะว่ามันดียังไงค่ะ
ค่ะเอ่ออ๋ออยากแนะนำนะคะว่าตัวดีบูนเนี่ยสุดยอดจริงๆถ้าใครไม่ลองไม่รู้จริงๆค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะนี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงที่บอกต่อสิ่งดีๆนะคะใครที่มีปัญหากับไขข้อปวดกระดูกปวดเข่าปวดเอวนะคะหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับ ระบบกระดูกต่างๆนะคะสามารถที่จะโทรมาปรึกษาเราได้นะคะตามเบอร์ด้านล่างได้เลยค่ะค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ